น้ำใสๆ เปรียบเหมือนใจที่บริสุทธิ์ ถ้าจิตใจเราดี พยายามรับเอาแต่สิ่งดีๆ ไม่เสแสร้งแกล้งทำ มีคุณธรรมศีลธรรมประจำใจ มีหลักชัยแห่งอนาคตเป็นเป้าหมาย ทำแต่คุณงามความดี สร้างคุณประโยชน์ต่อส่วนรวม คิดแต่เรื่องสร้างสรรค์ พูดจาสุภาพไพเราะ ให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ไม่กระทบกระทั่งใคร ไม่เบียดเบียนใคร ไม่พูดจาเสียดสีผู้ใด มีความเมตตากรุณาปราณี และชื่นชมยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ก็จะเหมือนน้ำที่ไม่มีวันขุ่นมัว แต่คราใดที่มีคนไม่หวังดี ต่อหน้าดี ลับหลังให้ร้าย คอยติฉินนินทาว่าร้ายผู้อื่นเป็นนิสัย เขาเหล่านี้จะคอยพยายามกวนน้ำให้ขุ่น ทำให้จิตใจของเราเศร้าหมอง ทำให้จิตใจเราตกต่ำ ทำให้เราเป็นทุกข์ เดือด